ดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย วันนี้ตอนนี้ผมบุกถิ่นกำนันเปาะนะครับบุกถิ่น บ้านใหญ่นะครับ ก็คือบางแสนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดบางแสน เมื่อเช้าไปที่ สมุทรปราการมานะครับไปอัยการ จังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็เลยมานอนที่บางแสน พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับไปที่สมุทรปราการแล้วก็กลับไปที่พิษณุโลก อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะระยะทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง จากสมุทรปราการไปเข้าไปในกรุงเทพก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็เลยถือโอกาส มานอนที่นี่ มาดูบรรยากาศ ชายทะเลนะครับก็ถือโอกาสได้พักผ่อนก็ต้องขอบคุณคุณอัจฉริยะ ซึ่งแจ้งความจับผมทำให้ผมได้โอกาสได้ท่องเที่ยว วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องพิษณุโลกนะครับ ปรากฏว่าผมไม่อยู่เท่านั้นนะครับมีมือดี ครับติดป้าย หลายจุดด้วยกันนะครับในพิษณุโลก ป้ายเขียนว่าไม่ยุบสภาไม่เห็นหน้าสส ติดไปหลายข้อความไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาถ้าไม่ยุบสภาไม่เห็นหน้าสส ติดไปแถวแถวสะพานลอยป้ายรถเมล์ หลายต่อหลายจุดด้วยกันนะครับปรากฏว่า ขนาดกว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะครับเป็นไวนิลนั่นแหละครับ เขียนข้อความไม่ใช่ไวนิลดิน่าจะเป็นผ้านะเพราะเป็นการเขียนข้อความ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาทำไมยุบสภาไม่เห็นหน้าสส ครับก็ติดไปก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นการเหน็บแนมการเมืองโดยโดยเฉพาะ มาติดที่เขตหนึ่งนะครับ มาติดที่เขตหนึ่งมันก็มีสสอยู่คนเดียวครับ ก็ต้องคนเดียวเพราะเขตหนึ่งก็มีเขตละคน เขตอื่นก็ไม่ได้ไปติดเขตอื่น มันก็ไปบรรจบเจาะจงกับสสคนเก่าครับก็คือสสอ๋อง ซึ่งสมัยที่แล้ว ท่านเป็นหมอหมาปราบหมอคน นะครับ ก็คือหมออ๋องก็คือสัตวแพทย์ ปฏิพัฒน์ นะครับก็ปราบหมอคนก็คือ นายแพทย์วรงค์ ครับก็เป็นสสคนเดียวออกมาอย่างนี้ก็เป็นการโจมตี หมออ๋องนะครับแล้วมันเป็นป้ายสีแดงซะด้วยซ้ำไป ป้ายสีแดงคนก็คิดว่าพวกเสื้อแดงหรือเปล่า นะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมว่ามันไม่โอเคนะมันไม่ควรหรอกนะครับ ถ้าจะติดป้ายแบบนี้นะ ก็เปิดเผยตัวตนไปเลยว่าเป็นใคร เหมือนที่คุณชูวิทย์น่ะเขาจะติดป้ายทั่วประเทศ เพื่อคัดค้าน นโยบายกัญชา ถ้าเขาเปิดตัวไปเลย คนที่ติดป้ายเนี่ยก็คงจะเปิดตัวด้วยว่าเป็นใครกลุ่มไหน ไม่ใช่แอบมาติดมุบมิบมุบมิบติด แล้วจริงๆอ่ะมันจับไม่ยากหรอก มันตามไม่ยากหรอก ไปดูกล้องวงจรปิดก็รู้แล้ว นะช่วงเวลานู้นนู้นนี้แต่มันผมว่าไม่โอเค แล้วสสอ๋องว่าไงอ่ะสสอ๋องก็ เปิดหน้าน้อมรับคำวิจารณ์ครับสสปฏิพัฒน์สันติพาดา พร้อม คือเขาโพสต์นะครับแล้วก็เอารูปภาพ ที่ต่อว่าเขาน่ะยืนคู่กัน แล้วก็บอกไอ้ที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลังตายเนี่ยครับ แล้วก็บอกว่า ใครก็ตามที่ทำป้ายนี้ จะด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตาม ผมน้อมรับคำวิจารณ์นะครับ จะพยายามทำให้ดีขึ้น แล้วก็เขียนว่าสสอ๋องปฏิพัฒน์ นะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องคือใครก็น่าจะเป็นเทศบาลหรือเปล่า ก็ได้ตรวจสอบแล้วก็รื้อออกไปหมดแล้วหลายจุด เหลือบางแห่งที่มีนำป้ายไปติดไว้จุดที่สูง เช่นสะพานบึงพระ สะพานลอยหน้าอำเภอก็ยังมีข้อความดังกล่าวอยู่ก็ควรจะออกให้หมดนะครับ เจ้าหน้าที่ผมก็ไม่รู้ใครถ้าสะพานลอยใครดูแล คงไม่ใช่เทศบาลหรือเปล่า ก็ไม่รู้ก็ออกนะครับ เพราะจริงๆแล้วมัน มันก็ไม่โอเคนะ คือการเป็นสสครับ จะเห็นหน้าไม่เห็นหน้ามัน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะครับ ใช่มาแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงใกล้การเลือกตั้งอะ คือการออกมาแบบนี้มันก็มีเจตนา ที่ไปสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม ก็ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามคือใครใครได้ประโยชน์ แต่ปรากฏว่าก็คนทุกคนที่ลงได้ประโยชน์เท่านั้นแหละครับ ทุกพรรคเลยตอนนี้ก็มีพรรคภูมิใจไทย มีพรรคเพื่อไทยมีพรรคเสรีรวมไทย มีพรรค ไม่ใช่ก้าวไกลเลย รวมไทยสร้างชาติ มีพรรคของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ของคุณหญิงหน่อยมีรวมไทยสร้างชาติ มี ไทยสร้างชาติโอ้จำไม่ได้ครับสร้างชาติชาติอะไรทำนองนี้แหละครับก็มีทุกพรรคเลยก็คูทุกพรรคก็คงจะได้ประโยชน์แล้วครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ผมว่าสสอ๋องเขาก็ออกมาแก้เกมได้ถูกแทนที่ออกมาด่ามาต่อว่า มาบอกไม่จริงเขาไม่เขาออกมาก็เลยตามเลยบอกว่าโอเคนะก็ถือว่า ก็เป็นแก้เกมการแก้เกมได้ดีเป็นการสร้าง ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ไม่อยู่เขาจะเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้า อันนี้ ประชาชนในเขตเลือกตั้งเขารู้ดี ไม่ต้องไปโพธนาไปต่อว่าอะไรหรอกครับ เราก็ควรจะมาคุยกันเรื่องนโยบายดีกว่าเราชอบใครเราก็เชียร์คนนั้นเราก็มาเชียร์คนนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปด่าพรรคอื่นด่าคนอื่นเพื่อให้พรรคตัวเองดูดีอย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่แมน มันไม่โอเค จริงๆ แล้วบางทีมันก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรจะด้วยซ้ำไป คนอาจจะเห็นใจสสอองมากขึ้นจะด้วยซ้ำไป ใช่ไหม คนเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้ควายไม่ใช่เอาป้ายอะไรมาขึ้นแล้วก็จะเชื่อไปหมด ใช่ไหม ถ้าเกิดมันจริงตามป้ายก็โอเคถ้ามันไม่จริงกระแสมันก็จะตีกลับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรเลยเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ เก็บกันให้หมดละ เก็บเก็บกันให้หมดอย่าให้มันเห็นเลยมันไม่ดีต่อจังหวัดพิษณุโลกของเรา นะครับเพราะว่าคนพิษณุโลกเป็นคน เป็นเมืองนักรบ เป็นคนสู้คนเป็นคนใจถึง เป็นคนเปิดหน้าไม่กลัวใครมาทำแบบเป็นอีแอบแบบนี้มันไม่โอเคมันเสียชื่อคนพิษณุโลกเสียชื่อไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย จะบอกให้มีอะไรก็เปิดหน้ากันไปเลยถ้าจะโจมตีสสอ๋องก็โจมตีไปเลยแล้วก็บอกว่าจากกูชื่อนามสกุลอะไรบอกไปเลยว่ากูไม่ชอบมึงก็เท่านั้นเอง อย่ามาทำอย่างนี้หรอกครับมันไม่โอเคหรอก จริงๆนะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ผมก็มีของมาขาย นะครับก็คือกระถางครับกระถางแคนตัส ซึ่งเป็นกระถาง handmade เป็นคนบ้านๆทำขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับค่าส่งฟรี เข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับก็จะมีของเยอะแยะมากมายส่วนท่านที่จะบูชาพระนางพญาสยามก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าจะสร้างฉัตรก็ ทำบุญมาได้ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแต่ถ้าทำพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน นะครับแล้วก็เข้าไป กดติดตามช่องใหม่ของผมนะครับกิจ ปรัชญาของกิจชาแนล ครับเข้าไปดู แล้วสำหรับท่านสนับสนุนช่องนะครับก็ โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีก็จะอยู่ ที่ หน้าจอของท่าน วันนี้ ขอบคุณนะครับคุณอภิญญา จากพัทยาอยู่ใกล้ๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บางแสนคือจาก พระประแดงมาบางแสนใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง จากพระประแดงไปกรุงเทพไปอนุสาวรีย์ชัย ที่ผมชอบไปพักก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งผมเลยถือโอกาสมานอนที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็กลับไปที่พระประแดง เพื่อไปจัดแจงอะไรให้เสร็จในคดีของอัจฉริยะแล้วก็จะกลับพิษณุโลกเลย ขอบคุณคุณอภิญญานะครับที่สนับสนุนค่าใช้จ่าย ค่าเดินทางค่าที่พัก ให้กับผมในครั้งนี้ขอบคุณขอบคุณมากมากขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน